สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาพบกับ jk นะคะ มาพร้อมกับรถยนต์ราคาถูกๆค่ะทุกท่าน ถูกกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายเงินสดนะคะ รถบ้านราคาถูกกว่ามอไซค์ค่ะ Toyota Exsior นะคะ รถยนต์ปี เก้าสาม เครื่องยนต์ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สมบูรณ์ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้สบาย เกียร์เข้านิ่มเข้าชิดไม่หลุดไม่หอนไม่เด้งไม่ดังนะคะ ช่วงล่างดีค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้มีเล่มครบพร้อมโอนด้วยค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทไปใช้งานกันคุ้มค่าเกินราคากันไปเลยนะคะ ดอกยางยังดีค่ะ เปลี่ยนมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ก็ยังเหลือดอกหนาๆค่ะ ให้ไปใช้งานกันได้ยาวๆอีกหลายปีเลยนะคะ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินค่ะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูภายในกันต่อเลยค่ะทุกท่าน โดยรวมยังสวยค่ะ ทั้งภายนอกภายในยังดูดีนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าด้วยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ รถมือสองสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็จะต้องมีริ้วรอยมีตำหนิกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วยิ่งคันนี้นะคะ ราคาถูกกว่ามอไซค์อีกค่ะทุกท่านเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาเพอร์เฟกต์มากๆเลยนะคะ สนใจยังไงติดต่อผู้ขายเพื่อนัดหมายไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าด้วยนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองด้วยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ